สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับช่อง แค่เล Channel อีกแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้แค่เลจะพาทุกคนนะคะ มาทำข้าวคั่วค่ะ ทำข้าวคั่วยังไงให้หอมนะคะ และเก็บรักษานานได้เป็นปี เก็บไว้เป็นปีก็ยังหอมเหมือนเดิมนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมวิธีทำก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ วัตถุดิบเลยนะคะที่แค่เลจะใช้ทำข้าวคั่ว ข้าวเหนียวค่ะ เป็นข้าวเหนียวเคี่ยวงูนะคะ ทั้งหมด หนึ่งกิโลกรัม มีใบมะกรูดค่ะ มีข่าค่ะ แค่เลหั่นซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็ตะไคร้ค่ะ ใบมะกรูดนี้ฉีกตรงกลางเขาออกด้วยนะคะ เพราะว่าแคเลก็จะตำสมุนไพรทั้งหมดเนี่ยรวมกับข้าวคั่วเลยนะคะ เพราะว่าจะได้หอมเนาะ ปกติข้าวคั่วทั่วไปเนี่ยเมื่อเราทำเก็บไว้นะคะ ถ้าเก็บใส่ใส่กระปุกตั้งไว้ในครัวเนี่ยประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะคะ หรือเดือนหนึ่งนะคะ เขาก็หมดกลิ่นแล้วค่ะ แต่วิธีเก็บรักษาวิธีนี้นะคะ เก็บไว้ได้นานค่ะ เหมือนกันแล้วก็กลิ่นนะคะ ความอร่อยก็ยังคงอยู่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะ ใส่กระทะลงคั่วเลยนะคะ วันนี้แค่เลคั่วหนึ่งโลนี่คั่วเยอะเลยนะคะ แค่เลคั่วเยอะนะคะ เพราะว่าวันเออแค่เลจะเก็บไว้เนาะ คั่วครั้งหนึ่งก็เก็บไว้ทำอาหารได้นานนะคะ ใครที่ชอบกินพวกอาหารอิสานพวกลาบนะคะ พวกส้มตำพวกซุปหน่อไม้นะคะ ที่ทำเกี่ยวกับข้าวคั่ว ลองเอาวิธีทำข้าวคั่วสูตรนี้ไปลองทำกันดูนะคะ หรือใครเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็สามารถใช้วิธีนี้คั่วขายได้เลยค่ะ คั่วใส่ถุงขายเนาะ สมุนไพรนะคะที่เราเตรียมไว้ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ คั่วโดยใช้ไฟอ่อนนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะ ถ้าใช้ไฟแรงเดี๋ยวเขาจะไหม้ค่ะ คั่วไปจนข้าวเหลืองเลยนะคะ ถ้าใครไม่ใช้เป็นข้าวเหนียวนะคะ ก็สามารถใช้เป็นข้าวเจ้าทำได้นะ เพราะบางคนไม่มีข้าวเหนียวเนาะที่บ้าน ข้าวเจ้าใช้ได้ค่ะ แต่แค่เลยว่าข้าวคั่วถ้าเป็นข้าวเหนียวจะอร่อยกว่าข้าวเจ้านะ แต่ก็แล้วแต่คนชอบอะค่ะ ก็ลองเอ่อลองทำดูเนาะ ค่ะ คั่วไปจนเหลืองเลยนะคะ แค่เลก็ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ คั่วมาประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ นี่ค่ะ พวกสมุนไพรเนี่ยเขาก็จะสุกกรอบแล้วนะคะ จะตำง่าย ข้าวก็เหลืองแล้วนะคะ ค่ะ เหลืองขนาดนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปตำได้เลย ปิดไฟก่อนนะคะ เมื่อเราปิดไฟแล้วเนี่ยเราก็คนต่อนะ เพราะว่ากระทะของเราอ่ะยังร้อนอยู่ค่ะ เดี๋ยวจะไหม้ก้นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรานำมาตำกันเลยค่ะ แค่เลจะตำทีละนิดนะคะ ตำทีละน้อยจะละเอียดง่ายเนาะ แล้วยิ่งเขาร้อนๆอยู่นะคะ ยิ่งละเอียดง่ายค่ะ นี่ค่ะ ไม่ว่าจะใส่ลาบนะคะ ทำพวก เมนูที่เกี่ยวกับข้าวคั่วนะคะ สูตรนี้เลยค่ะ ก็ตักใส่กระมังไว้เลย ใครจะใช้เป็นเครื่องปั่นก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใช้เป็นเครื่องปั่นเนี่ยจะไม่หอมเหมือนเราตำครกเนาะ ใครทำปริมาณเยอะๆทำขายก็ใช้เป็นเครื่องปั่นทุ่นแรงเราก็ได้เนาะ ค่ะ และนี่แค่เลก็ตำเสร็จแล้วค่ะ ละเอียดบ้างไม่ละเอียดบ้างเนาะ เพราะเราใช้ ครกตำนะคะ ไม่ใช้เครื่องปั่นค่ะ เดี๋ยวเมื่อเราตำเสร็จแล้ววิธีเก็บรักษานะคะ เรามาดูกันเลย เก็บอย่างไรนะคะ ให้หอมคงทนนะคะ เก็บได้นานเป็นปีเลยค่ะ ค่ะ แค่เลจะใช้ขวดน้ำเก่าๆนะคะ ที่เรากินแล้วเนาะ ก่อนเก็บก็นำมาล้างทำความสะอาดแล้วก็ เอ่อทำให้เขาแห้งนะคะ ข้างในเนี่ย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะกรอกใส่ขวดเลยค่ะ นี่ค่ะ เมื่อแคเลกรอกใส่ขวดเสร็จแล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะ ก็เดี๋ยวเรารอให้เขาหายร้อนก่อนนะคะ เราถึงจะนำไปแช่ตู้เย็นค่ะ แช่ในช่องฟิตเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเป็นน้ำหรือว่าเขาจะจับตัวน้ำจะเข้านะคะ นี่ค่ะ นำไปแช่ในช่องฟิตได้เลย เก็บไว้ได้นานเป็นปีเลยนะคะ ความหอมก็อยากจะยังคงทนนะคะ หอมกว่าที่เราเก็บไว้ข้างนอกเนาะ เก็บไว้ข้างนอกไม่นานเดี๋ยวความหอมก็หายนะคะ นี่ค่ะ เก็บวิธีนี้เลยค่ะ ช่วยรักษาข้าวคั่วของเราและความหอมของข้าวคั่วได้นานเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอวิธีการทำข้าวคั่วคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะ เดี๋ยววิดีโอหน้ากลับมาเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ